สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเอาใจคอส้มตำปูปลาร้าจ้ะ คอเดียวกันกับยายพิชจ้ะ บ่ได้พามาเฮ็ดส้มตำนะจ้ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดปูดองจ้ะ ปูนาดองจ้ะ สูตรนี้ได้มาจากเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงยายพิชจ้ะ เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงคบกันมาแต่เป็นเด็กน้อยพู้นจ้ะ สืบเนื่องจากว่าเขาเฮ็ดมาให้กินซื่อซื่อแล้วติดใจ ติดใจรสชาติเขาจ้ะ ก็เลยขอกินของเขาอยู่บ่เซา ขอกินของเขาซื่อซื่อบ่เซา เขาก็เลยบอกสูตรมาพร้อม บ่แม่นบอกแต่สูตรซื่อซื่อเดะจ้ะ เขาขุดกะปูมาให้พร้อม <laughs> เขาขุดกะปูมาให้พร้อมบอกสูตรนำ ก่อนอื่นเราก็เอาปูมาล้างน้ำก่อนจ้ะ อันนี้เป็นปูสดนะคะ ปูเป็นที่เขาเอาไปน็อกในช่องฟรีซจ้ะ เอาไปน็อกในช่องฟรีซแล้วก็เอาออกมาละลาย มา มาล้างน้ำเปล่า รอให้น้ำแข็งละลาย หลังจากนั้นก็ซาวขึ้นใส่กะละมังอีกใบหนึ่งจ้ะ ซาวขึ้นใส่กะละมังอีกใบหนึ่งแล้วบัดนี้ทีนี้เราก็เอาโซดามาแช่ค่ะ เปิดโซดามาแช่ สูตรนี้รับรองว่าบ่เค็มแล้วก็บ่คาวเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดได้เฮ็ดกินแล้วจะติดใจนะจ๊ะ แช่โซดาทิ้งไว้จักพักหนึ่งก่อนจ้ะ หลังจากนั้นเรา หลังจากนั้นเราก็จะมาเทออกใส่ตะกร้าให้มันสะเด็ดน้ำก่อนจ้า สะเด็ดน้ำแล้วแล้วเราก็มาใส่ในภาชนะที่เราจะใส่ดองนะจ๊ะ อันนี้เป็นกระปุก ใส่กระปุกนี้ได้เต็มพอดีจ้ะ เรียงเรียงตัว แล้วก็ตามด้วยกระเทียมทุบนะคะ บ่ต้อง บ่ต้องตำนะจ๊ะ แค่ทุบทุบให้มันบุบบุบแค่นั้นพอจ้ะ ปอกเปลือกออกนำจ้ะ กระเทียมนี่ใส่ตามชอบเลยจ้ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยจ้ะ ตามความชอบของแต่ละคนนะจ๊ะ เมื่อเตรียมปูแล้วแล้วเราก็สิมาเบิ่งเครื่องปรุงที่เราใช้สำหรับดองกะปูนะจ๊ะ ก็จะมีกระเทียมดองถุงหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ ผงชูรสนี่แหละค่ะ อันนี้ก็กะละมังไว้ถ้าผสมเครื่องนะจ๊ะ อันนี้ยายพิชใช้น้ำกระเทียมดองไปถุงหนึ่งตวงได้สาม สามทัพพีนะจ๊ะ บัดทีนี้เราก็จะมาตวงน้ำปลาสามทัพพีคือกันจ้ะ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งจ้ะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้จ้า อันนี้ใส่ผงชูรสไปช้อนหนึ่งแล้วก็คนคนโคเลโคเลให้มันละลายเข้ากัน แล้วก็ชิมรสเบิ่งนะจ๊ะ ชิมรสเบิ่งให้มันออกปะแล่มปะแล่ม นัวนัวจักหน่อยตามรสที่เรามักจ้ะ ชิมเบิ่งให้มันออกปะแล่มปะแล่ม บัดทีนี้เราก็จะเซ เทลงใส่ในกระปุกนะจ๊ะ กระปุกที่เราเอาปูใส่ไว้ บ่ท่วมจ้ะยายพิชก็เลยต้องไปเฮ็ดมาเพิ่มจ้ะ อัตราส่วนที่เฮ็ดไปรอบแรกมันบ่เต็ม มันบ่ท่วม ก็เลยต้องไปปรุงเพิ่มมาอีกอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาให้สนิทค่ะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะดองไว้ประมาณสองคืนนะจ๊ะ ตั้งไว้ข้างนอกหรือว่าจะตั้งเอาไว้ในตู้เย็นช่องแช่ผักก็ได้เนาะจ๊ะ ดองทิ้งไว้สองคืนเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดเบิ่งเนาะจ้ะ ตักออกมาทดลองตำเบิ่งก่อน ทดลองกินเบิ่งก่อนจ้ะ ว่ารสชาติมันได้ตามที่เรามักบ่ ผู้ใดมักออกเค็มกว่านี้ก็เอาไว้หลายคืนกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะ หลังจากได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว เราก็แยกน้ำดองปูออกจากกระปูนะจ๊ะ เก็บไว้ถ้าดองชุดใหม่ได้นะคะ สำหรับปูในกระปุกเราก็เอาเก็บเข้าตู้เย็นไว้กินโดนโดนได้จ้า